สวัสดีจ้าพี่น้อง สวยไหม เชอรี่ ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ จานน่ารักน่ารัก เอามาอวดจะเอามาอวดเดี๋ยวเดี๋ยวกินให้ดูนิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนยังไม่ได้ชิมเลย ครั้งแรกฉันซื้อเมื่อวานจากซุปเปอร์มาร์ทเนาะ นี่ลูกมันจะสีอย่างนี้จ้ะ เขาจะขายกรัมละ เอ่อสามกรัมละหกสิบสามเซน ฉันก็นั่งกินไปเรื่อยเนาะ เมื่อคืนนี่นั่งนั่งอยู่ตรงนี้จนเที่ยงคืน <laughs> ลูกมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมพี่น้องสีเนาะ สีไม่เหมือนกัน เนาะ วันนี้จะเล่าให้ฟังว่าเท่าไหร่ <laughs> เอาไปลงเฟซมีแต่คนถาม เพราะว่ามันสวยมันของปลอมเขาบอกสีมันของปลอมเลยเนาะ ฉันไป ไปสุสานกับลุง ไปเข้าประตูข้างหน้าเสร็จแล้วขากลับออกประตูข้างๆ ที่นี่ คนที่บ้านอยู่ติดสุสานเนาะ ตรงหน้าถนน เขาเอามาวางไว้กับโต๊ะหน้าบ้านเขาใส่จานมาวาง เป็นกลมๆเนาะหกหกหก หกจาน วางไว้หกจานเสร็จแล้วก็มีออมสินอยู่ตรงกลาง ฉันก็ว่าเขาขายเท่าไหร่เห็นเขาติดป้ายหันไปเห็น แล้วมันเหมือนของปลอม โอ้ยค่ะเขาทำเชอรี่ปลอมมาขายว่ะ บอกลุงลุงก็เลยเดินเข้าไปอ่าน <laughs> เขาบอกว่า แล้วแต่เราจะหยอดออมสินเขาจะเอาเงินไปบริจาคเขาบอกว่ามันหวาน มันหวานเดี๋ยวชิมจ้ะ อืม หวาน อืมเปรี้ยวนิดเดียว ชอบสีมันเนาะมันของปลอมเลย ลุงก็ไม่ได้เอาตังค์ไปฉันก็ไม่ได้เอาตังค์ไปเพราะว่าไปแค่ ไปดูดอกไม้กับสุสานเนาะไปดูว่า มันเหี่ยวหรือเปล่าไปรดน้ำ รดน้ำดอกไม้ อืม ฉันก็เลยกลับมาเอาเงิน เขาฝากไปบริจาคเนาะฉันเลยก็เลยหยอดไปสี่ยูโรจ้ะ สี่ยูโร <laughs> คนเยอรมันเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเขาไว้ใจกัน เขาไม่กลัวคนขโมยหรอก ยัง ไร่สตรอเบอรี่เนาะที่ฉันไปเก็บน่ะ ไร่สตรอเบอรี่ เขาก็ไม่หวงเนาะเขาไว้ใจแล้วเขาคิดแหละว่าคน คงกินไม่ได้หลายหรอกแต่คนเยอรมันจริงๆเขาไม่ได้กินหลายนะพี่น้องเขาไม่ค่อยกินหรอกส่วนมากจะเป็นพวกเรานี่แหละแบบ เออเราไม่เคยเห็นน่ะเนาะ เราไม่เคยเห็นอุ้ยทำไมมันสวยอะไรไม่เห็นก็สะออนเนาะก็เลยกินของเขาหลายหน่อยแบบ ก็หลายลูกกันเนาะ สิบลูกไป <laughs> สิบลูก ฝรั่งจริงๆพวกคนเยอรมันจริงๆเขาจะไปเก็บเก็บจริงๆนะพี่น้องรีบเก็บแล้วกลับบ้าน เนาะเขาก้มไม่ได้เหมือนเราไงเขานั่งไม่ได้เหมือนเราเขาก็จะไปเออระเหยไม่ได้หรอกแบบรีบเก็บรีบกลับอย่างเรานี่ก็โอ้ยเก็บไปสะออนไปทำไมมันสวยแท้ เนาะ เก็บแล้วก็ดูลูกมันโอ้โหมันงาม สวนเชอร์รี่ก็มีนะพี่น้องแต่แถบฉันอยู่ฉันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ปีที่แล้วเห็นเขาขายอยู่แต่ว่าแพง แบบเราเก็บเองอะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปเก็บ ราสเบอร์รี่กันเนาะ วันนี้ไปส่งหนังสือพิมพ์ก็โอลี เห็นข้างทางเต็ม แต่ว่า กิ่งมันเนาะกิ่งมันออกมาข้างนอก เห็นอันกิ่งที่ออกมาข้างนอกแบบตำบ้านล่างตำตึกล่างน่ะ มีแตลูกใหญ่ๆสวยๆ ปีนี้มันหลายนกมันก็ กินไม่หมดเนาะกินไม่หมด ตามทางก็เต็มเลยเวลาเรา เออนั่งรถไปไหนอะไรนี่เห็นอยู่ตามทางคนเยอรมันจริงๆเขาจะไม่เก็บเนาะ คนที่เก็บส่วนมากก็ ต่างชาติ เห็นใน TikTok โอลิ ใน TikTok เขาขึ้นเขาขึ้นเลย เชอรี่กันต้นใหญ่ใหญ่ เขาขึ้นเขาเก็บปัญญาเลยไปเอาถุง เก็บได้หน่อยขึ้นคนใหญ่ เอาบันไดไปลองรอรับเนาะ ใน TikTok เขาบอก นี่ต่างชาติทำแบบนี้เขาบอกแล้วเขาก็เอาคนเยอรมัน ทำแบบนี้คือคนเยอรมันเก็บใส่ถุงแบบจากซุปเปอร์มาร์เก็ตกำลังเก็บใส่ถุงจากซุปเปอร์มาร์เก็ตเอาไปชั่ง <laughs> เนาะบอกต่างชาติเก็บเป็นต้น เอามาโชว์เฉยๆเอามาอวด กินกินให้ดูนิดหนึ่ง มาเล่าให้ฟัง ร้านดอกไม้คนเยอรมันเห็นไหมพี่น้องสวนดอกไม้เขาเหมือนกัน ที่เขาเอา เอาเป็น กล่องเนาะไปติดไว้กับเสา แล้วก็เขียนป้ายเอาไว้ว่าดอกไม้ราคาเท่าไรเนาะต้นละเท่าไรแล้วก็เอามีดเอากรรไกรไปวางไว้ให้ก็มีถังขยะข้างล่างเนาะถ้าใครตัดมายาวไปก็ให้เอาเอาก้านเอาใบมันใส่ในถังข้างล่างเนาะ มีดเขาก็ไม่หาย <laughs> ที่เขาไว้ให้ตัดนะเนาะ แล้วก็ กล่องเงินเขาน่ะ เอาไว้ให้หยอดเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนหยอดให้เขาครบหรือเปล่าเนาะเขาก็ไว้ใจพี่น้องเขาเขา เนาะฉันเคยพาไปดูหลายที่แล้ว แบบว่า ไม่กลัวคนขโมยเนาะ สวนเขาเป็นแบบนั้นเลยพี่น้อง เก็บสตรอเบอรี่นี่ เด็กน้อยห้าคน เนาะถือคนละถือคนละกล่องอย่างนี้ไปเนาะ มันเอาคนละครึ่งมาไปคนละครึ่งเสร็จแล้วมันก็กินอิ่ม <laughs> เล็กน้อย เนาะ จ้ะ วันนี้ฉันก็เก็บ มากินอยู่หลายอยู่พี่น้องผลไม้ในสวนเนาะ อืมอร่อย <laughs> แล้วแต่เราจะหยอดน่ะ ว่าจานละเท่าไหร่ <laughs> เนาะ หยอดออมสินให้เขาเขาจะไปบริจาค สงสัยเขาเก็บหลังบ้านเขาแหละพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ้านฉันนี่แหละ <laughs> เดินไปสองนาทีสามนาทีแต่ว่าฉันไม่เห็นหลังบ้านเขาหรอกเพราะว่าต้นไม้มันหลายมันบังเนาะ อยากไปเอาจักจานเนาะ อร่อย นุ่มเนื้อหวาน เปรี้ยวนิดเดียว เม็ดน้อยๆหนึ่งอะ เม็ดนิดหนึ่ง เอาจริงๆเชอรี่มันต้องติดกันแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาถึงไม่ไม่ให้มันติดกันมาเนาะ ก็ทัดหู มีอันติดกันเนาะทัดหูให้ดูเนาะอุ้ย นี่ไงติดกัน <laughs> ทำเองหัวเราะเอง ไม่มีใครหัวเราะหัวเราะเอง บ้าบ้าบอๆเนาะ อยู่คนเดียว ไม่มีใครเล่นด้วย <laughs> ลุงก็ไม่เล่นด้วย โอลี่ก็ไม่เล่นด้วย <laughs> มาคุยเล่นๆพี่น้อง ฉันขี้ขลาดไปทำ ไปเดินน่ะ ฉันขี้ขลาดทำคลิป ไปเดินฉันก็เห็นอยู่ดอกไม้ แต่ไม่มีคนดูให้ฉัน มีคนชอบดอกไม้น้อย ฉันก็เลยไม่อยากทำ <laughs> ใส่ตังหู
บ้าจริงเรา
ไม่ได้บ้า มีคนทำให้ดูแต่ก่อนเขาบอกเอาไว้ทัดหู เขาเก็บเข้าบ้านยังโอลิไปเอาสักจาน
โอ้ พรุ่งนี้ก็ไปเอา
พรุ่งนี้กลัวเขาไม่เอามาวาง เม็ดน้อยๆหนึ่ง อืม วันนั้นฉันเดินไป เดินไปไหนนะ เออ เดินไป ไปเก็บ ไปเก็บผักเสี้ยน นานนานแหละที่ฉันเดินไกลๆอ่ะ ฉันทำคลิปให้ดูอยู่ ที่ฉันออกไปเก็บนอกเมืองน่ะเนาะ มี มีเอ่ม เขาเรียกอะไรนะ แบบคน คนเอา เอาลังมาวางหน้าบ้านนะ แล้วเอาของใส่เอาไว้เต็ม แล้วเขียนว่า ให้หยิบฟรีนะ อ่า ที่ไปนอกเมืองอ่ะ ที่ฉันเดินไปไกลๆคนเดียวน่ะ ที่นี่ ขากลับน่ะ ฉันมาเห็นไอ้ลังลังหนึ่งเขาเขียนไว้ ให้หยิบเอาของในลัง <laughs> เขาบอกว่าเขาให้ฟรีว่ะ ฉันก็เลยหา ถ้วยก็มีแก้วก็มี อู้มีหลายอย่างพี่น้อง เนาะ ฉันก็เลยหยิบไอ้ หนังสือทำอาหารมาเล่มหนึ่ง ว่าจะซื้อ ว่าว่าจะ เรา หาซื้อหนังสือแบบนั้นพอดีเลย หนังสือทำอาหารแบบจานด่วนน่ะ หนัง หนังสือแบบว่าทำอะไร ด่วนๆแบบเสร็จเร็วๆอ่ะจานน้อยๆอะไรอย่างงี้น่ะ คันนี้เลยเห็น เออ เลย เลยได้ฟรีมาเลยไม่ต้องไปซื้อ <laughs> อืม ลูกใหญ่ๆเนาะ มันเหมือนของปลอมจริงๆพี่น้อง ฉันเอาไปลงเฟซนะ <laughs> เขายังมีแต่คนถามว่าทำไมมันงามเถอะ ว่ามัน ปลอมฉันนี่ไม่กล้ากินเลยฉันเอามาวางดูมันตั้งนานพี่น้องกว่ากว่าจะกล้ากินมันเนาะ มันงามมากด้วย เนาะ งามงาม ถ้าโอลิก็ลุงบนฉันหลายฉันก็บอกว่าฉันไม่เคยเห็น <laughs> ลุงก็ไม่ค่อยพาฉันไปไหนดอกพี่น้องไปเก็บผลไม้ไปอะไรฝรั่งในเมือง <laughs> ลุงเป็นฝรั่งในเมือง <laughs> โอลิก็เด็กหน่อยในเมืองไม่ชอบเข้าป่ากับแม่ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะที่กดติดตามกดถูกใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ ตอบช้าขออภัยจ้ะ จ้าไปละจ้ะบ๊ายบาย